สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาชมสินค้ามือสองจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้พาชมเป็น power amp จากแบรนด์ COMSON นะครับ COMSON รุ่น PA 200 นะนี่ นะครับ COMSON รุ่น PA 200นะครับตอนนี้เครื่องเปิดไว้อยู่นะครับตอนเครื่องเปิดเขาจะเป็นไฟนะครับเม็ดสีขาวนะครับติดฝั่งละ1ดวงแบบนี้นะครับ ตัวนี้แนะนำเล่นลำโพงนะครับ ข้าง ไม่เกินข้างละ2ดอกนะครับดอก12นิ้ว15นิ้วอยู่ราวๆนี้ นะครับราคาขายวันนี้ก็อยู่ที่ 2,200 บาทนะครับจากราคาของใหม่นะ 5-6,000 นะของใหม่ตัวนี้นะครับของใหม่ 5-6,000 เลยนะ โครมสันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์หน่อยนะ ของใหม่ก็ราคาก็ ประมาณ 5-6,000 นี่แหละนะครับมือ2วันนี้ขาย 2,200 บาทสำหรับคนที่โอนก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าส่งเพิ่มสำหรับคนที่ไม่สะดวกโอนนะครับอยากเก็บปลายทางนะครับปลายทางจะเพิ่ม300นะ อยากเก็บปลายทางก็ต้องเพิ่ม300นะครับ หรือว่าไม่อยากเพิ่ม300ก็โอนเลยนะครับผมส่งให้ฟรีเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นแอมป์คลาส AB หม้อแปลงธรรมดานี่แหละนะครับทั่วไป นะแต่ว่าเราได้แบรนด์ COMSON ไปใช้งานแค่นั้นเอง นะครับมาดูข้างในกันนะครับข้างในให้เป็นหม้อแปลง EI นะลูกสวยๆแบบนี้นะครับหม้อแปลง EI นะนี่วงจรคลาส AB นะครับตัวนี้จะมีการ โมเพิ่มนะครับโมเพิ่มนะครับ ไม่ได้ลดนะครับไม่ได้ลดไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับแต่เป็นการเพิ่มนะครับเนี่ย เพิ่มทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับเนี่ยนะครับให้มันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ ฝั่งละตัว เพิ่ม capa เข้าไปอีก2ลูก นะครับเพิ่ม capa เข้าไปอีก2ลูกลูกใหญ่อยู่นะนี่ เพิ่ม capa เข้าไปอีก2ลูกจากแต่เดิมมี2ลูกนะครับเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยต่อสายโยงมา เพิ่มเข้าไปอีก2ลูกเป็น4ลูก นะครับนี่ ทำให้การใช้งานก็น่าจะ เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังใช้งานได้หมดนะครับ Speakon ขั้วดำแดงนะ หรือว่าเป็นแจ็ค XLR แจ็ค phone นะครับใช้งานได้หมดเลย ประมาณนี้นะครับขาย 2,200 บาทเท่านั้นนะครับท่านไหนที่กำลังมองหา power amp ราคาเบาๆเนาะราคาอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 0821232278 โทรสายตรงเข้ามาหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวทีนี้จะลองเสียงให้ชมนะครับเดี๋ยวจะ เปิดใส่ชุดนี้แหละนะครับชุด sub bass 15นะครับมาฟังเสียงกันดูครับ โอเคนะครับก็เร่งติดมือดี นะครับไฟก็หลายสีนะครับสวยงาม ขับชุดนี้ได้เลยนะครับขับชุดนี้ได้ นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาชุดตู้ลำโพงสวยๆนะครับมาจัดได้เลยนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับพร้อมดอกใบละ 2,650 บาทถ้าเอาตู้เปล่าก็ 1,450 บาทนะครับ ซับเบสเทอร์โบ15 นิ้วก็ พร้อมดอกอยู่ที่ใบละ 3,000 บาทนะครับพร้อมดอกจะได้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับใบละ 3,000 บาท นะถ้าซื้อตู้เปล่าก็ 1,850 บาท ราคาที่ว่ามานี้นะครับตู้ลำโพงนะราคาตู้ลำโพงที่ว่ามานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แต่ว่าก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศแต่ว่าจะมีค่าส่งนั่นเองนะครับจากราคาที่แจ้งไว้นะก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับเครื่องเสียงนะเล็กๆน้อยๆนะครับชุดมินิอเจาะนะครับชุด 2x2 นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกแล้วกันเนาะนี่นะครับสวยไม่สวยก็ดูเอานะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับร้านเราจะมีแต่ไม้อัดแท้นะครับจะเอาแต่ไม้อัดแท้มาขาย เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ออกมาให้ชมเรื่อยๆตอนนี้กำลังสั่ง BV อยู่นะครับมีเทอร์โบแล้วก็มีคนถามหา BV นะ15 นิ้วเนี่ยนะครับซับเบส15 นิ้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังสั่ง BV 15นะครับกำลังสั่ง BV 15เดี๋ยวรอติดตาม นะก็ต่อคิวลงคิวไว้แล้วแหละนะครับ ช่างเขาก็ทำส่งหลายร้านเหมือนกัน นะครับก็ต้องรอคิวต่อไปนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็เน้นมาที่ Power Amp COMSON PA 200 เครื่องนี้นะครับ 2,200 บาทท่านไหนสนใจก็ว่ามาเลยนะครับโทรมาเลยเนาะ ใช้งานได้ปกติหมดเนี่ยนะครับเปิดปิดไม่มีตุบตับนะครับพัดลมก็หมุนทั้งสองข้าง นะเสียงฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ดังปกติดีนะครับสนใจก็โทรมาแล้วกันเนาะ 2,200 บาทเท่านั้นเองนะครับส่งให้ฟรีแบบโอนนะครับถ้าเก็บปลายทางเพิ่ม300วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ